สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนทำต้มยำแห้งไข่ตาหวานนะครับ เป็นสูตรของยายผมเองนะครับทำง่ายและอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ตั้งเตาแก๊สใส่น้ำลงในหม้อนะครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเตรียมหมูหรือไก่ก็ได้นะครับ ปรุงตามใจที่เราชอบเลยนะครับ จะเป็นพริกน้ำตาลผงชูรสนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปรุงให้มีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะนะครับ อาจจะมีมะนาวด้วยก็ได้เนาะนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมไก่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้เดือดแล้วเนาะนะครับ เราสามารถใส่ไข่ลงไปได้เลยเนาะนะครับ รอประมาณ 5-7 นาทีนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะรอ 7 นาทีเนาะนะครับ เพื่อให้ไข่มันสุกอย่างแน่นอนนะครับผม ถ้า 5 นาทีจะเป็นตานีนะ โอเคนะครับ หลังจากที่ไข่เราได้ทำการต้มจนสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำการตั้งกระทะเนาะนะครับ เพื่อผัดไก่ที่เราได้เตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะนะครับ ในนาที่นี้นะครับ น้องๆสามารถปรุงอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เมื่อเราผัดไก่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำไก่ออกมาวางไว้ในชามเพื่อพักเอาไว้ก่อนเนาะนะครับ พักให้มันเย็นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราได้ทำการเอาไข่นะครับ ที่เราได้ทำการต้มจนสุกแล้วเนาะนะครับ เอามาตอกนะครับ เพื่อทำการปอกไข่นั่นเองนะครับ เพื่อให้ไข่เราจะได้ดูสวยๆเนาะนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ รบกวนน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนใดนะครับ ที่กำลังตอกไข่อยู่เนาะนะครับ รบกวนใจเย็นๆกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรารีบตอกเนาะนะครับ เดี๋ยวไข่จะออกมาไม่สวยนะครับ โอเคนะครับผมเรามาถึงขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ เมื่อเราทำการปอกไข่เสร็จสิ้นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการผ่าไข่เป็น2ซีกนะครับ เมื่อผ่าเสร็จแล้วเนาะให้เราทำการจัดจานได้เลยนะครับ เมื่อเราจัดจานวางไข่ไปมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำหมูหรือไก่ที่เราได้ทำการผัดเอาไว้นะครับนำมาลงได้เลยเนาะนะครับ จะนำมาโปะหน้าเหมือนในคลิปก็ได้นะครับ หรือน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะตกแต่งหน้าตายังไงก็ได้นะครับ เอาตามต้องการเลยนะครับ หลังจากที่เรานำไก่มาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่กระเทียมเจียวไว้ด้วยเนาะนะครับเพื่อความกรุบกรอบและความหอมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็พร้อมรับประทานเลยครับ